สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลโค้งสุดท้าย กันต่อครับ แนวทางแรกก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์อ๋ โกดัง ใบแท้มาแล้วทุกท่านคือใบฝั่งทางขวามือ อาจารย์ให้วิ่งบน 9 กับ 4 วิ่งล่าง 7 ครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี 7 ที่อยู่บนถูกต้องตามตำแหน่งเนาะ ข้อมูลล่างของอาจารย์หลุดนะครับแต่ว่ามีเลข 8 ทุกท่าน ประมาณนี้เนาะ2งวดหลังสุดผู้ชมก็ไล่เรียงดูเพิ่มเติมกันได้ครับ ของแท้แน่นอนทุกท่านแคปหน้าจอนะครับงวดใหม่ก็คือใบนี้ วันที่อยู่ด้านล่างชัดเจนทุกท่าน 1/7/65 บน 94 ล่าง 7 จัดไปครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ปิยะแผน วิ่งเล่นๆงวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้วิ่ง 7 กับ 6 ฟัน 7 ก็เข้านะครับหวยออก 807 งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือครับ วิ่งเล่นๆของอาจารย์ก็คือ 3 กับ 1 ฟัน 3 ทุกท่าน ตามนี้เนาะแนวทางของอาจารย์ปิยะแผน ส่วนเลขชุดของอาจารย์ยังไม่มานะครับรอก่อนคุณผู้ชม เอาเลขวิ่งของอาจารย์ไปก่อนเนาะ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสายทหารของแอดนา สายทหาร ของอาจารย์ให้วิ่ง 5 ทุกท่านวิ่ง 5 จัดไปครับ แอดนาสายทหาร โชคดีจงเป็นของทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมาลี อาจารย์บอกว่า วิ่งบน 69 วิ่งล่าง 39 ครับ วันที่จะอยู่ด้านบน เอาเลขวิ่งไปแล้วก็เอาเลขชุดของอาจารย์ไปด้วย 2 ตัวบนของอาจารย์มี 86 26 96 89 29 59 ข้อมูลล่างของอาจารย์มี 30 35 38 90 95 98 ทุกท่านครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์ครับมีมาให้เป็นแนวทางทั้งหมด6ชุดนะครับ289 496 629 126 782แล้วก็426แอดมาลี ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดแจมทุกท่าน เป็นข้อมูลรัฐบาลเด่นล่าง2ตัวมาตัวนะครับทุกท่านครับ เดินยาวด้วยอาจารย์บอกว่างั้นแต่ว่าผมยังไม่เคยลงให้นะครับใบนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาเนาะ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้9กับ0นะครับ9กับ0ตามนี้ครับเด่นล่าง2ตัวมาตัวของแอดแจม รอผลทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางหลัก10ล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์ช่วยผมหาค่า x ด้วยนะ วันที่1กค65ครับเลขเด่นหลัก10ของอาจารย์ ได้173ทุกท่าน173งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์หลุดไปนะครับคุณผู้ชม งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ต่อมาครับอัปเดตแนวทางของอาจารย์ธนพงษ์พันธ์สักนิดหนึ่ง ใบฝั่งทางซ้ายผมลงแนวทางของอาจารย์ไปให้ก่อนหน้านั้น เพิ่มเติมทุกท่านก็คือชุดตรงนี้ ของอาจารย์ ให้650มานะครับ650นอกเหนือจากนั้นเหมือนเดิมทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางของอาจารย์ธนพงษ์พันธ์ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ วันที่ชัดเจนตรงนี้เพิ่มเติมคือตัวนี้ครับ อย่าลืมตัดเล่นนะครับ650 65 60 50ประมาณนี้ ต่อมาครับเป็นข้อมูล ชุดเต็มล่างของเด็กตากครับ1/7/65 จัดไปครับเต็มล่างไปดึงตัวเด่นกันดูทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นชุดเต็มบนงวดที่ผ่านมาชุดเต็มบน มี07ตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับตรงนี้ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือครับ1/7/65 ชุดเต็มบนของอาจารย์ตามนี้ครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับเด็กตากชุดเต็มบน ไปดึงตัวเด่นกันดูครับทุกท่าน ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์คนเพชรครับ อาจารย์สรุปมาให้ดังนี้ ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งนะครับ ตามนี้ทุกท่าน ในส่วนตรงนี้อาจารย์บอกว่าเด่น 6 กับ 8 ครับ ชุดเด่นของอาจารย์ ก็มี 860 กับ 260 ชุดรองได้ 950 กับ 864 ชุดกัน 480 ด้านล่างเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ มี 60 50 64 แล้วก็ 80 ทุกท่าน ขยับลงมาด้านล่าง ก็จะเป็นเลขท้าย 2 ตัวล่าง อาจารย์บอกว่าเด่น 6 กับ 9 ตัวเด่นของอาจารย์ ก็มี 60 กับ 64 ตัวรอง 9179 ตัวกัน 61 ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์คนเพชร ต่อมาใครรอปากกาสองสีมาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมา ใบฝั่งทางซ้ายมือผมก็ลงให้ครับ แนวทางของอาจารย์เข้า 29 ทุกท่าน ส่วนงวดใหม่ที่ผมได้มาก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ ดูจากรูปแบบแล้วก็จะคล้ายๆกันอยู่เนาะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่าเป็นสูตรเดียวกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็ค่อยตามทุกท่าน สูตรของอาจารย์ดูเหมือนว่าจะอยู่ด้านบนครับ มี 1 4 8 2 5 9 เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางครับ มี 4818 เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวอาจารย์วงกลมที่ 48 นะครับ ส่วนชุด 3 ตัวครับ มี 2 ชุด 148 กับ 184 ตรงนี้ ตามนี้ครับแนวทางปากกา 2 สี ส่วนข้อมูลล่างที่เข้างวดที่ผ่านมายังไม่เจอนะครับ งวดใหม่ยังไม่เจอเนาะเจอแต่แบบนี้ ก็นำมาฝากคุณผู้ชมก่อนนะครับ ใบเต็มประมาณนี้ทุกท่าน ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของคำชะโนดครับ บารมีปู่ศรีสุโธ1กค65 ชุด 2 ตัวทุกท่าน 59 3 ตัวก็ 794 แต่เล่น 2 ตัวก็ 79 74 94 ประมาณนี้ครับ ทีมงานตรังคำชะโนด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของพี่ใหญ่ครับ อาจารย์บอกว่าบนรูด 5 ทุกท่านบนรูด 5 ชุด 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมี 50 52 57 20 70 แล้วก็ 72 นะครับ วันที่อยู่ตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับผมไปเจอ มาพร้อมกับงวดใหม่นะครับก็นำมาฝากทุกท่าน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี70ตรงนี้ งวดใหม่ของอาจารย์ตามที่เห็นครับคือใบฝั่งทางขวามือ1กค65อาจารย์บอกว่าวิ่ง8กับ3นะครับ ข้อมูลบนของอาจารย์ครับชุด2ตัวมี81 83 89 3ตัวก็081 089ล่างตรงนี้ มี1373แล้วก็93ถ้าชอบก็รับไปพิจารณาดู ไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ